ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังนะครับวันนี้การแถลงสถิติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยโดยศบคนะครับเป็นตัวเลขที่ต้องใช้คำว่าก็น่าตกใจนะครับเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อมากถึง สิบสี่ คนนะครับแต่ สิบสี่ คนนั้นเดินทางกลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับประกอบไปด้วยบาเรนซูดานแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมครับ เกิน สี่สิบ วันมาแล้วที่ประเทศไทยของเราไม่พบผู้ติดเชื้อแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะต้องตั้งคำถามไปยังศบคเหมือนกันว่ามีการสุ่มตรวจกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับทีนี้ถามว่ามันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจไหมเมื่อกลับมาจากต่างประเทศทั้ง สิบสี่ คนน่าตกใจครับคุณผู้ชมครับผมต้องอธิบายความคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราคลายล็อกในระยะที่ห้าต้องอย่าลืมนะครับ ระยะที่ห้านั้นแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะการเปิดสถานศึกษาต่างๆผับบาร์รวมไปถึงอาบอบนวดนั่นเป็นการคลายล็อกในระยะที่ห้าซึ่งเราคลายล็อกในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะต่อไปก็จะมาพูดโดยการบวกไปอีกสิบสี่วันจากหนึ่งกรกฎาคมบวกไปอีกสิบสี่วันเนี่ยนะครับก็คือประมาณวันที่สิบห้ากรกฎาคมนี่ก็เลยวันที่สิบมาแล้วนะฮะสำหรับเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้าที่ประชุมศบคชุดใหญ่เขาจะเริ่มประชุมกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับมาตรการคลายล็อกในระยะที่หกพูดเป็นระยะระยะแบบนี้แหละครับแล้วระยะที่หกมีอะไรบ้างล่ะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ก็พูดถึงเรื่องของการเปิดประเทศ นี่นะครับคือเป็นเรื่องที่น่าวิตกคือเปิดประเทศแน่นอนเป็นผลดีทางด้านเศรษฐกิจการค้าการขายการท่องเที่ยวการลงทุนซึ่งณขณะนี้พี่น้องประชาชนก็ประสบกับความยากลำบากกันอย่างหนักหน่วงแต่มันมีคำถามล่ะครับคุณผู้ชมครับมันมีคำถามว่าอย่างวันนี้ติดเชื้อที่มาจากต่างประเทศเนี่ยอีกตั้งสิบสี่คนนะครับ เราก็จินตนาการได้ว่าถ้าวันข้างหน้ามีการเปิดประเทศ แล้วมีการเดินทางจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันจะทำให้บ้านเราเนี่ยกลับมาติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็อยากจะสอบถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับว่าจาก สถานการณ์เศรษฐกิจเรื่องของปากท้อง กับสถิติการติดเชื้อของคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร แล้วก็อีกด้านหนึ่งตอนนี้ทั่วทั้งโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ บราซิล อินเดียแล้วก็อีกหลายประเทศในตะวันออกกลาง หรือแอฟริกาแอฟริกาใต้หรือออสเตรเลีย มีผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสิบกว่าล้านคนนะครับณปัจจุบันนี้ นี่คือข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังที่ต้องรีบรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับ